ตอนนี้ครูทำบันทึกอยู่ด้วย เสียงเครื่องดนตรีนี่คือในกลุ่มปี่พาทย์เสียงเครื่องก็จะดังในลักษณะแบบนี้นะ มีเครื่องประกอบจังหวะมีเครื่องดำเนินทำนองเห็นไหม ฉิ่งกับกลองเนี่ยตะโพนเนี่ยจะเป็นเครื่องประกอบจังหวะ เพลงหน้าพาทย์จะไม่ใช่เหมือนเราเล่นทั่วไปนะคนเนาะ จบขึ้นหัวหนึ่งครั้งลูกเพราะเพลงจะยาว เมื่อเราได้ยินเพลงหน้าพาทย์ที่เป็นเพลงชั้นสูงแบบนี้นักดนตรีจะพนมมือยกมือขึ้นไหว้ด้วยเหมือนเราอยู่ในตรงไหนก็แล้วแต่ต้องเล่นพนมมือ ไม่งั้นเรา จะเสียสติได้เสียสมาธิเลย โอเค ครูขอ stop อันนี้ก่อนนะครับ เราสามารถ new share ต่อได้อีกถ้ามันขึ้นหน้าจอไว้ นี่เมื่อกี้นี้ครูหนุ่มบันทึกไว้ในขณะที่ครูสอนห้องที่แล้วก็จะขึ้นมานี้หมดเลย เห็นไหม เนี่ยครูเก็บไปได้ ถ้าเก็บไปเยอะเอามือลงให้ลูกพอแล้ว เนี่ย stop อันนี้อ่านต่อก่อน แล้วหยุดไป เนี่ย จบ เอ้า เอาอะไรเราพูดคนเดียวเนี่ย ได้ยินเสียงไหมบ้าง มีจระเข้ด้วย โอเค อะไรเมาผี อ้าวก็ครูกำลังแชร์อยู่ไง เนี่ย ตอนนี้ครูกำลังบันทึกอยู่ด้วยนะเสียงที่ครูพูด ถูกครับ กราบครูเหอะยังไม่ได้กราบสักทีหนึ่งนะครับอ่ะองค์ตรงกลางเรียกว่าองค์พระพิราบ พูด ทั้งหมดหัวหน้าอยู่ไหน นักเรียนกราบครูก็กราบลงไปที่พื้นหรือที่โต๊ะพนมมือหนึ่งครั้งเนาะแล้วก็กราบแบมือจบขึ้นหัว ลูบหัวเลย ทางนู้นลูกหันไปทางนู้น กราบบนโต๊ะนี่แหละนักเรียนหญิง ตั้งใจลูก นักเรียนชายก็กราบลงไปโน้มตัวเยอะๆต่อไป ทำความเคารพครูที่ไม่มีชีวิต ถ้าเล่นดนตรีก็จะกราบในเครื่องดนตรีใช่ไหม
เครื่องดนตรี
แต่ตอนนี้ไม่เล่นเราก็ต้องเรียนหนังสือใช่ไหมแล้วต้องกราบอะไร กราบหนังสือ เอาเลยหัวหน้า
นักเรียนทั้งหมดกราบหนังสือ
ไม่เคยเลยสิ เอาสิลองดูจะได้ดู กราบหนังสือ
นักเรียนทั้งหมดกราบหนังสือ
ครับเพราะว่าเขาถือว่าเป็นเครื่องมือที่ให้ความรู้กับเรานะต่อไปทำความเคารพครูที่มีชีวิต
นักเรียนทั้งหมดเตรียมตัวทำความเคาร
สวัสดีนะครับอย่าเพิ่งขอบคุณ เราเริ่มต้นเรียนเราก็ต้องทักทายกัน สรุปวันนี้ครูไม่ได้ตัวดูดสัญญาณแน่เลยก็ยังสงสัยว่าเบอร์ที่โทรหาเมื่อเช้านี้คือเบอร์ของใคร โทรไปมันก็ไม่ยอม มันก็ติดอยู่นิดหนึ่งมันก็ตัดสายไป ไม่ผีหรอกคนนี่แหละ โอเค ตอนนี้เวลา 3:20 3:10แล้วเมื่อกี้นี้ครูปล่อยช้าไปแล้วก็ อธิบายไปหลายเรื่องนะครับจริงๆแล้วตรงนี้มันเป็นสื่อที่เราสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้นะลูกนะ ใน YouTube เยอะแยะเลย เหมือนที่ครูให้พวกเราดูตรงนี้ เราอยากฟังเครื่องดนตรีอะไร อย่างตอนนี้เราเรียนเครื่องดนตรีใช่ไหมดูหน่วยแรกที่เราจะเรียนกันก็คือเรื่อง นั่นเองครับไปอ่านคำนำนะลูกคำนำสารบัญต่างๆในหนังสือไปอ่านนะ หน้านี้ก็สำคัญลูกเนี่ยหน้านี้ที่มีความสัมพันธ์ระหว่างถังสาระกับตัวชี้วัดเนี่ย ตรงนี้ ไปดูว่าตัวชี้วัดนี้มีเนื้อหาอยู่หน่วยไหน นะครับจะได้รู้ว่าเอ้ยเราต้องเรียนยังไงต่อไปหน่วยที่หนึ่งตรงนี้ ไม่เปิดหนังสือเลยอ่ะ ดูเฉยๆไหมลูกว่าไหมลองประเมินตัวเองดูนะบางทีเราดูเฉยๆ เราเรียนห้องคิงนะลูก ครูจะสอนพวกเราไม่เหมือนกับห้องธรรมดานะ เราเป็นความเป็นเลิศไงลูก ในหน้าแรกเนี่ยก็จะกำหนดเรื่องโครงสร้างของเนื้อหาว่าเราจะต้องเรียนอะไรบ้างนะครับมีตัวชี้วัดกำหนดไว้อยู่เนี่ยอย่างที่ครูสอนพวกเราไป นี่ ในกลุ่มสาระเรามีทั้งหมด3วิชา นิดนึงนะ100คะแนนครับแบ่งเป็น3วิชาวิชาแรกทัศนศิลป์เรียนครูเอิญเนาะนะ2ภาคเรียน40คะแนน ก็จะแบ่งเป็น20เทอมที่1 20อีก1คือเป็นเทอมที่2นะก็จะแบ่งเป็นระหว่างเรียน10คะแนนสอบปลายภาคเรียน10ทั้งหมดรวมเป็น40กับครูเอิญ2ชั่วโมงขอโทษ1ชั่วโมงต่อสัปดาห์แต่เรียน1ปีเลย แต่ว่ามาสาระครู ดนตรี กับนาฏศิลป์เนี่ยแบ่งกัน นะเพราะชั่วโมงเขามีให้พอเขามีให้แค่2ชั่วโมงต่อกลุ่ม วิชาเราเนี่ยให้แค่2ชั่วโมง ทัศนศิลป์ให้ไปเลย1ชั่วโมงส่วนดนตรีนาฏศิลป์สลับภาคเรียนของครูจะสอนพวกเราก่อนเนี่ยภาคเรียนที่1ขณะที่ครูพูดตอนนี้ครูกำลัง record อยู่ใช่ไหม ใช่ไหมครับ ใช่แต่ว่าคุณครูไม่ได้แชร์นะตอนนี้ครูไม่ได้แชร์ ถ้าแชร์มันจะต้องขึ้นข้างบนมาว่า ครูกำลังบันทึกนี่ไง Pause recording pause recording ก็คือว่าต้อง stop นี่ตอนนี้ recording อยู่กำลังบันทึกอยู่ แต่ไม่มีแชร์ขึ้นมาเมื่อไหร่ที่ครูแชร์ใช่ไหมครับครูก็จะเอาตรงนี้ขึ้นมาเลย นี่ ได้เหมือนกัน ดีกว่าด้วยเพราะคนที่เข้ามาดูในคลิปวิดีโอครูหนุ่มตอนหลังเนี่ยก็จะเห็นว่าครูสอนอะไรบ้างนะครับนอกจากฟังเสียงอย่างเดียวเห็นหน้าครูอย่างเดียวใช่หรือไม่ใช่ Screen saver share screen screen คือพื้นหลัง มันคือ background นี่แหละแต่เป็นสกรีนที่เป็นหน้าจอคอมพิวเตอร์ เราทำอะไรกับหน้าจอคอมพิวเตอร์มันก็จะบันทึกไว้ทั้งหมด ใช่ไม่ใช่ ลูกกูเหลือแค่นี้มันก็จะเหลืออยู่แค่นี้กูไปคลิกตรงนี้ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาตามกูที่กูชี้เนี่ย อันนี้คืออะไรแชทได้ด้วย ขณะที่สอนไปเป็นไงสบายดีไหมสวัสดีนักเรียนทุกคน เห็นไหมครับ ฮะ ไม่รู้กูสอนพวกเรากูบอกพวกเราผู้ไอ้ดีอาจจะรู้แต่คนอื่นอาจจะไม่รู้ ใจเปล่า แซวกูตลอดเลยเนี่ย อ่ะดนตรีเรียน30คะแนน30คะแนนก็แบ่งเป็นระหว่างเรียน20คะแนนนะแล้วก็ตอนสอบอีก10คะแนนเอ้ย20 แล้วก็อีกสอบ10คะแนน คะแนนระหว่างเรียนมาจากไหน การทำกิจกรรมในหนังสือ หนังสือเล่มนี้เป็นชุดกิจกรรม แสดงว่าต้องมีกิจกรรมที่เราทำนะถูกป่ะ ใช่ไหมครับงั้นต้องทำไหม ต้องทำ สอง คะแนนจากการทำผลงานนักเรียนเช่นผลงานที่เป็นเหมือนใบงานน่ะแต่ครูไม่เรียกว่าใบงาน ครูทำเป็นผลงาน เป็นกระดาษออกมาเดี๋ยวจะปริ้นให้ แล้วพวกเราก็ทำงานทั้งงานเดี่ยวและงานกลุ่ม สาม คะแนนจากการสอบวัดความรู้ระหว่างเรียนประจำหน่วย เช่นเรียนจบหน่วยที่1ก็มีสอบ จบหน่วยที่2ก็มีสอบเก็บคะแนน คะแนนทั้งหมดมันก็จะมารวมกันเป็นคะแนนเก็บระหว่างเรียน ไม่งงนะลูก ทั้งหมดนี้จะจำแนกตามตัวชี้วัดแบ่งตามตัวชี้วัด เออว่ะ มันมีผลต่อสมองกูอ่ะ พลังจี๊ดเมื่อกี้เนี้ย จี๊ดจี๊ดเมื่อกี้เนี้ยแล้วดื่มเบียร์อีกแล้ว เป่าปีอีกแล้ว ดูดิ เขาอย่างนี้ตลอดเลยใช่ไหม เขาเป็นอะไรอ่ะ หนูเป็นอะไรลูก
ความจริงผมไม่ได้เป็น
จริงเหรอ ไม่ใช่เรียนร่วมนะห้องเราไม่มีเรียนร่วมเพราะเราเป็นห้องเรียนคิงห้องเรียนดี แต่เราจะมีบุคลิกแบบนี้ใช่ไหม ใช่ไหม
เขามีความเจ้า
ทำตาเซ็กซี่อีกแล้วไอ้ตูดเลย เป็นไง
เขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเขาเป็น
เริ่ม
เรื่องมา
ครูก็เป็น อะไรนะ แกกินอะไรมาแต่กินกาแฟมาหรอ เสียงกู on air อยู่ตอนนี้ เดี๋ยวมนุษย์ต่างดาวได้ยินเสียงครูหนุ่มหมดเลย สองคนทำอะไรอ่ะขูดขีดแหละ นะ เฮ้ยเนิร์ดเนี่ย ทอดร้านพระไว้นะวันน่ะ ครูล้างพระไว้นะเนี่ย อ่ะระหว่างที่รอครู ครูให้เราฟังตรงนี้ก่อน ให้ดูการแสดงดนตรีไทยก่อน เราใช้ว่าดนตรีไทยก็ได้เนี่ย อ้าวดูวงมโหรีอันนี้เป็นพี่มัธยม อ่ะนะครูให้ฟังไปก่อนนะ ลองดูนี่คือความหลากหลายของเครื่องดนตรีว่ามันเยอะไหม แล้วเสียงที่ดังออกมาเป็นยังไง ให้ฟังดนตรี ตอนนี้ให้ฟังดนตรีอยู่ ไม่น่าเชื่อ อะไรอ่ะ ในกล้วยเนี่ยมูลค่า100,000 กูล้างพระอยู่ กูจะเรียกพระใหม่ เนี่ย100,000 100 กว่าปี พระที่กูห้อยอ่ะแล้วน้ำมันเข้า ใช่เอ็มร้อยกัดพระทุกสุดตัวเลย
ไหนอ่ะครู
เขียวกินไม่ได้กัดกินไปเอ็มร้อย50กินไปแล้ว กูกินกันแดงไปนี่เอง
ไหนอ่ะครู
กัด ให้ออกหมดเลยเขียวอ่ะ นี่ไปทั้งที่พอแล้ว
ร้อย
จะหมดเวลาอีกแล้ว เยอะไหมลูกไม่ต้องตีเยอะไหม เยอะมาก แล้วทีนี้เราจะจำแนกได้ไงถ้าดูดนตรีไทยเนี่ยมันจะดูจากวิธีการปฏิบัติแล้วเกิดอะไรขึ้น เกิดเสียง สูง เมื่อกี้ถึงเขียวเลย ไอ้เด็กตัวเนี่ย แรง ตรงนี้นะ ให้ฟังนะครับฟังไปก่อนนะ สวัสดีครับ มารอ ไปไหนทักทายเลย ลืมไปแล้วเหรอ คุณไม่รู้ไงวะ ไม่ทักทายเลยเนี่ยแปลก ไหนตด ตดไหนเนี่ย มาโอเคเป็นไงฟังแล้ว เป็นไงฟังเป็นเพลงเนาะคือทั้งหมดเนี้ย วิธีการแต่ละเครื่องก็คือเล่นออกมาแล้วมันเกิดเสียงอันนี้แหละคือข้อแรกในการจำแนกเครื่องดนตรีนี่ไงอ่ะหนุ่มแชร์เพิ่มก็ได้ ไม่แชร์ก็ได้ เห็นปะ หลักการในการจำแนกเครื่องดนตรีหนึ่งวิธีการปฏิบัติ วิธีการปฏิบัติหรือการกระทำลงไปกับเครื่องดนตรีแล้วเกิดอะไรขึ้น เกิดเสียงเพลงเราบอกเกิดเสียงเพลงด้วยนะ ข้อสองนอกจากดูวิธีการแล้วเช่นอะไรครับเช่นอะไรบ้าง อะไรบ้างนะ ได้แก่โอ้ย ได้แก่นะครับการตีการ เป่าการ ดีดการคุณหนุ่มจะไม่เรียงตามดีดสีตีเป่าเหมือนภาษาที่เราเคยได้ยิน เพราะว่าวิธีการตีเนี่ยมันทำให้เกิดเสียงได้ง่ายที่สุดแล้วก็เริ่มไปเป็นการเป่า แล้วก็เป็นการดีดส่วนการสีเนี่ยเป็นวิธีการที่เกิดเสียงได้ยากมากกว่า และดนตรีที่เรียนส่วนใหญ่จะเริ่มที่เครื่องตีก่อน นะ โอเค แล้วนั่นเองเกิดเสียงด้วยการตีฉะนั้นก็อยู่ในประเภทอะไรครับ อยู่ในประเภทอะไรตอบ ประเภทเครื่องตี เครื่องตีถ้าครุย เกิดเสียงโดยการเป่าก็จะอยู่ในกลุ่มประเภทเครื่อง เป่านะครับเราต้องมีคำว่าเครื่องด้วย นะข้อ2ดูจากอะไร เสียงเครื่องดนตรีได้ไหม ที่เราจำแนกวิธีการแบ่งน่ะ เสียงอะไร ไม่ตั้งใจนะตรงนี้ไม่ตั้งใจนะ เสียงของเครื่องดนตรี ข้อ3ดูจากอะไร ลักษณะได้ไหม เช่นเครื่องตีเนี่ยจะมีลักษณะใกล้เคียงกันคือมีผืนมีลูกระนาดและก็มีไม้ตีใช่ไม่ใช่ มีส่วนที่เป็นราง ที่เป็นโครงของมันเนี่ยเป็นรางถ้าเป็นฆ้องก็จะมีวงฆ้องเห็นไหมแต่ถ้าเกิดเป็นจะเข้ไม่มีจะเข้ไม่มีพวกนี้จะเข้จะมีสายเป็นองค์ประกอบสำคัญ มีนมจะเข้มีไม้ดีด นม ไปดีดปุ๊บร้องเลยไม่ใช่ เลิกเลิกเลิก เนี่ย แต่ถ้าเกิดเป็นซออู้กับซอด้วงเป็นไง ลักษณะของ เครื่องดนตรีไทยสามข้อจบแต่ข้อที่หนึ่งนี่เป็นตัวสำคัญ นี่ข้อหนึ่งนี่คือสำคัญที่สุดถ้าตอบข้อนี้ได้ปุ๊บในข้อสอบครูสบายนะครับ ตอนนี้วิธีการเวลาเราไปเรียนรู้เองที่บ้านสมมติเราจะฟังเครื่องดนตรีจะดูนะเรื่องนี้มีทั้งหมดด้วยนี้มีสองเรื่องใหญ่คือจำแนกและก็ใช้ จำแนกกับใช้ จะดูข้อหนึ่ง เรากำลังจะดูเรื่องอะไรครับ ฟังเสียงอะไรนะพิณน้ำเต้า พิณน้ำเต้าก็พิมพ์เข้าไป เห็นยังเห็นยัง ออกมาเป็นอะไรเพียบเลยเยอะแยะเลยนั่นเองก็เลือกฟังมาสิ ต้องเล่นผู้ชายเท่านั้นนะผู้หญิงเล่นไม่ได้เพราะอะไรครับ เพราะเขาจะต้องถอดเสื้อเล่นผู้หญิงเล่นได้ไหม โอ้โหเล่นด้วยก็สบายเลยอันนี้โอ้โห จากเต้าเดียวจะกลายเป็นสามเต้า เพราะมันมีเต้านมของเธอด้วย เอ้ามันเป็นการสั่นสะเทือนไง สั่นสะเทือนบริเวณที่หน้าอกของเราอ่ะ มันจะดังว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 ง ฟัง นะ เห็นป่ะเห็นป่ะ แล้วถามว่าผู้หญิงเล่นได้ไหม ก็เล่นได้แต่เสียงมันจะไม่ออกดังแบบนี้ มันต้องถอดเสื้อเล่น มันจะมีความสะเทือนออกมา ดีด ข้างล่างนี้ดีด แล้วตรงนี้เป็นตัวที่กดเสียง เห็นไหม ไม่ นี่ไง เขาดีดตรงนี้มั้ง เดี๋ยวเขาดีดตรงไหน นี่ เน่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  แล้วมึงจะไปจับเขาทำไมเนี่ย เอาตอนนี้อยากฟังต่อครับอยากฟังซึงนี่เป็นยังไง ก็พิมพ์เข้าไป แค่นี้แค่ให้ได้ยินหม้อ ซึงหุงข้าวมาเฉยเลยซึงหุงข้าวก็มาคิดดูอ่ะทำได้ไงวะ อยากฟัง อะไรปะเนี่ยเยอะแยะเลยอยากฟังระนาดเอกเหมือนที่ดีเขาเล่นใช่ไหมระนาด เมื่อกี้เขียนผิดว่ามันระนาดดี ระนาดดีเฉยเลย อ้าวอยากฟังไงนี่ไง นี่ดูผู้หญิงระนาดด้วย อ๋อ เก่งนะ เก่งมากเก่งมาก เห็นไหมครับ ตอนนี้ครู stop อยู่ไหมเนี่ย no ครูกำลัง record อยู่แล้วแชร์เซิร์ฟเวอร์ด้วยนี่ไง มาให้ทำให้ดูว่านี่คือวิธีการในการเรียนพี่เนิร์พี่เนียกำลังเรียนซูมอยู่ ในห้องเรียนเขาเนี่ยจะมีครูหนึ่งคนแล้วมีนักเรียนเรียนประมาณ40กว่าคน เพราะวันนี้ระดับชั้นเขาไม่ได้ไปเลยนะครับครูเขาก็จะให้นักเรียนปิดกล้อง เปิดกล้องแต่ปิดไมค์เพราะไม่งั้นเสียงมันจะสะท้อนก็มีครูพูดอยู่คนเดียวแล้วก็มีการสอนแบบที่ครูสอนแบบนี้ แต่อันเนี้ย participant ของครูมีคนเดียว ผู้มีส่วนร่วมในห้องเรียนของครูมีคนเดียวคือครู กับพวกเราซึ่งพวกเรานั่งเรียนในห้องสมมติ ไอ้คนอยู่ที่บ้านอีก20คนเนี่ยครูให้รหัส Zoom ไปและให้พ่อแม่ทำเข้ามาให้ได้เข้า Zoom ปุ๊บทุกคนก็จะต้องเรียนโดยใช้ Zoom กับครูแต่มีที่ตรงนี้ที่นั่งเรียนอยู่เห็นไหมครับมันก็จะมีทั้งเรียนออฟไลน์ and ออนไลน์อันนี้เขาเรียกว่าออฟไลน์ที่บ้านเรียกว่าออนไลน์ใช่ไหมลูก ออฟไลน์คือสัญญาณมันปิดอยู่เราใช้สัญญาณที่เรียนกับครูแบบนี้ ไอ้ทิศมันเยอะไปเดี๋ยวจะขับต่อยกัน แล้วพอพูดไข่พวกมันก้มมองไข่มันเฉยเลย ลึกไอ้ตัวเล็ก หน้ามันเหมือนใครรู้ป่ะเหมือนเด็กเมื่อวานนี้มีเด็กคนหนึ่งโอ้ยมันท่องบทกลอนของเรื่องรามเกียรติ์ได้หมดเลย อ่านหนังสือไม่ออกโอ้ยรูปร่างมันหล่อเลยนะเด็กเล็กเนาะแต่หน้าตามันเหมือนเด็กโตนะ เคยเห็นใช่ไหมที่เขาใส่เสื้อเป็นรูปเหมือนรูปเหมือนโขนละครอ่ะเหมือนรูปโขนทศกัณฐ์เลย อุ้ยมันเด็ก hyper อ่ะเหมือนดีเลยพูดมันดีเลย อ่านหนังสือถามว่าได้แล้วรู้บทกลอนได้ไงบอกแม่อ่านให้ฟังแม่เล่าให้ฟัง ซูเปอร์เทนสุดยอด
น้อง
รูปร่างหน้าตามันดีด้วยเนาะมันเหมือนเด็กโตอ่ะโตขึ้นจะเป็นเด็กที่คนมีรูปร่างหน้าตาดีเลย ถ้าแนวโน้มนะเขาต้องเรียนเป็น โขนแน่นอน เพราะเขาชอบโขนมาก
จำได้ทุกอย่าง
ใช่เฮ้ยเวลาหมดแล้วนี่ครับวิธีการเรียนรู้ไปศึกษาด้วยตนเองที่บ้านไปดู YouTube เพิ่มเติมเหมือนที่ครูทำให้ดูแบบนี้นะครับเปิดหนังสือ หน้า10เป็นความรู้อ่านหนังสือไปฟัง YouTube ไปดู YouTube ไป ต่อไป หน้า11เป็นเนื้อหา12เนื้อหา13เรื่องเสียงถามว่าในหนังสือมีเสียงให้ฟังไหม มีไหม ไม่มีฉะนั้นนักเรียนต้องไปฟังใน YouTube วันนี้ไม่ตั้งใจเลย ไม่เหมือนกลุ่มวันแรก กลุ่ม A ตั้งใจมาก บอกตรงๆนะ เรื่องจริงไม่อยากนั่นเลย พ่อไม่ตั้งใจอ่ะ กูเสียใจกูร้องไห้เลยบ้า ต่อไปครับ ดนตรีสากลยังไม่ได้เรียนแต่ก็เป็นความรู้เดิมอยู่ไปอ่านสากลจะมีวิธีการไม่เหมือนดนตรีไทยนี่สากลจะเอาตรงนี้ขึ้นก่อนลูกนักเรียนสากลจะเอาลักษณะของเสียงครับ เสียงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากไหนเช่นกีตาร์เนี่ย มันเล่นสายใช่ไหมแล้วมันเกิดเสียงใช่ไหมเราเรียกว่าเป็นกลุ่มเครื่องสาย มันจะไม่เหมือนดนตรีไทยเลย นะเดี๋ยวค่อยมาเรียนรู้กัน ต่อไป กิจกรรมจะเริ่มที่หน้า18ครับนั่นคือหน้า18ลูก กากบาทเลยเดี๋ยวไปทำต่อที่บ้าน หน้า18หน้า19หน้า20
8 9 20
21เป็นเรื่องที่2 21เนี่ยเป็นการใช้ไอ้นี่ครับตรงข้างบนเนี่ยข้อ5ตรงนี้เป็น backward design นะลูกหลังจากเราเรียนมาทั้งหมดตรงนี้เป็นตัวสรุปว่าเราเข้าใจไหมทำด้วย ข้อ5เนี่ยต้องทำด้วยดูด้วยว่าติ๊กข้อไหน ถ้าติ๊กอันนี้แสดงว่าเข้าใจไปทำต่อไปเรียนต่อแต่ถ้าเกิดติ๊กอันอื่นก็ต้องไปย้อนดู21ครับ21เรื่องที่2นะเป็นเรื่องการใช้เรื่องรักษา22 23ไปครับ24กิจกรรมครับกากบาท24ลูก ทั้งหมดนี้เป็นคะแนนนะลูก ถ้าลูกไม่ทำลูกจะไม่มีคะแนนแล้วลูกจะโดนลงโทษ ด้วยการปั่นจิ้งหรีด นะ